ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แม่กลิ่นแค้นไม่หายแฉพุดตานดูออนไลน์พรหมลิขิต เอฟ สิบสี่ ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ขุนหลวงกลับจากเรือนพุดตาน พ่อฤทธิ์ชวนพุดตานไปเที่ยวงานจองเปรียงด้วยกันแต่กลับถูกปฏิเสธ ทำเอาคุณหนูฤทธิ์ออกอาการงอน ด้านแม่กลิ่นยังคงแค้นเคืองพุดตานไม่หายจากการปะทะคารมกัน ดูละครออนไลน์ดูพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สดทางช่อง สาม เอช ดี และดูพรหมลิขิตวันนี้ ออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ ซี เอช สาม พลัส พรหมลิขิต เอฟ สิบสี่ เรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ พ่อฤทธิ์ธนวัฒน์วัฒนพูดสอนฟันดาบให้พุดตาน ราณีแคมเปญอย่างใกล้ชิด และชวนเธอไปเที่ยวงานจองเปรียงด้วยกันแต่กลับถูกปฏิเสธ พุดตานไปที่เรือนออกยาวิสูตรสาครอีกครั้งเพื่อไปแต่งหน้าให้น้องๆพ่อฤทธิ์ ทำให้เธอได้เจอกับแม่กลิ่น พิจักขณาวงศารัตนสิน แม่กลิ่นแอบได้ยินเกศสุราง ราณีแคมเปญ สั่งให้พ่อฤทธิ์ชวนพุดตานไปงานจองเปรียงให้ได้เพราะเป็นญาติกัน แม่กลิ่นจึงได้รู้ความจริงว่าพุดตานไม่ใช่ลูกเทวดาตามที่ยายกุย รัตเกล้าอามรดิต เชื่อ เธอเอาเรื่องนี้ไปบอกยายกุยแต่ยายกุยไม่สนใจ ส่วนพุดตานปรึกษาอึ่ง แดนดาวยมาภัย คิดว่าพ่อฤทธิ์ต้องชอบตนแน่ๆ แต่ตนไม่พร้อมรักใครเพราะอยากกลับบ้านมากกว่า พ่อฤทธิ์ยังตามมาชวนพุดตานไปงานจองเปรียงอีกครั้ง เธอไม่ตอบรับเหมือนเดิม จนถึงวันงานพุดตานปรากฏตัวในงานทำเอาพ่อฤทธิ์ตะลึง ติดตามละครพรหมลิขิต อี พี วันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกอากาศทุกวันจันทร์พุธเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น ทางช่อง สาม ช่องดูละครพรหมลิขิตดูพรหมลิขิตออนไลน์ดูละครออนไลน์ฟรี ดูพรหมลิขิตตอนที่ สิบสี่ คลิก ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คลิก ดูละครย้อนหลังดูละครพรหมลิขิตย้อนหลัง ดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุกตอน คลิก